สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะสำหรับน้องๆชั้นมปลายนะคะ ที่กำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ที่กำลังเตรียมตัวทำข้อสอบ PAT 1นะคะ วันนี้เราก็จะมาเจอกันในหัวข้อของระบบสมการเชิงเส้นแบบเมทริกซ์นะคะ เป็น part ที่2เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันที่ข้อ 11 เลยนะคะเขาบอกว่าให้เมทริกซ์ A กับ B นะคะ เป็นเมทริกซ์โดยที่ให้ 2A ลบ B มีหน้าตาเป็นตัวเนี้ย แล้วก็ A บวก 2B เป็นตัวนี้นะคะแล้วก็ถามว่า inverse ของ A คูณ B นะคะ คือเมทริกซ์ในข้อใด อ่ะ อย่างแรกเนาะสิ่งที่เราต้องหาก่อนก็คือเมทริกซ์ A มีค่าเป็นอะไรบ้างนะคะเมทริกซ์ B มีค่าเป็นอะไรบ้าง ซึ่งมันก็คือเรื่องของการแก้สมการทั่วไปแหละเนาะก็คือ 2A ลบ B มีค่าเป็นก้อนนี้ A บวก 2B มีค่าเป็นก้อนนี้นะคะ ถ้าเป็นพี่อ้อมนะพี่อ้อมก็จะแก้สมการโดยการที่ทำสัมประสิทธิ์ให้เท่ากัน โดยที่ทำ A นะคะให้เท่ากัน เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็น 1A อันนี้มันเป็น 2A ถูกไหมดังนั้นเราก็จะคูณ 2 ทั้งหมดเลยนะคะ คูณ 2 เข้าไปที่เมทริกซ์ด้วยนะ คือคูณทั้งสมการนะคะ ดังนั้นนะคะก็จะได้ออกมาเป็น 2a บวก 4b นะคะ คือจับคูณ 2 ให้หมดเลย ลบ 2 4 8 แล้วก็ลบ 4 นะคะ ดังนั้นตอนนี้หน้าตาสมการที่ 2 เราจะเปลี่ยนไปอยู่ในรูปนี้ ปรากฏว่าอันนี้ก็เป็น 2a กับ 2a เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราจะกำจัดทิ้งโดยการที่เอาทั้ง 2 สมการมาลบกัน ดังนั้นนะคะพี่อ้อมจะกำหนดว่าให้สมการนี้นะคะ เป็นสมการที่ 1 และอันนี้นะคะ เป็นสมการที่ 2 เราจะกำหนดให้สมการที่ 2 ลบออกด้วยสมการที่ 1 ดังนั้นนะคะ 2a ลบ 2a ก็จะหายไป แล้วก็ 4b ลบกับลบ b นะคะ ก็จะกลายเป็น 5b นะคะ แล้วก็เอาด้านหลังมาลบกัน ก็จะได้เป็นลบ5 0 5 แล้วก็ลบ10เนี่ย อันนี้คือค่าของ 5b แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้ b เดียวเฉยๆใช่ไหม เราก็แค่ย้าย 5 ไปหารทุกตัวที่อยู่ในเมทริกซ์นะคะ ก็จะเป็นลบ1 0 1 แล้วก็ลบ2นี่คือเมทริกซ์ B นะคะ คราวนี้ เราก็เอา b ไปแทนค่าในสมการที่ 1 ก็ได้เพื่อหาเมทริกซ์ A ออกมา เนื่องจากว่าถ้า b อยู่ฝั่งนี้เป็นลบใช่ไหม เราย้ายไปฝั่งนี้ก็จะมีค่าเป็นบวก เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าแทนใน 1 ก็จะได้เป็น 2a เท่ากับ ก็เอาเมทริกซ์เนี้ยค่ะ มาบวกกับเมทริกซ์ B เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 2 4 4 4 นี่คือค่าของ 2a นะ ดังนั้นนะคะ a เดียวก็จะมีค่าเป็น 1 2 2 2เขาก็เลยถามว่าแล้ว inverse ของ a คูณ b นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหาให้ดูก่อนว่าเมทริกซ์ A กับ B คูณกันเนี่ยได้เป็นอะไรบ้างหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ดังนั้นพี่อ้อมก็จะมาเขียนเนาะเมทริกซ์ A ก็คือ 1 2 2 2 เมทริกซ์ B ก็คือลบ1 0 1ลบ2การคูณเมทริกซ์นะคะ เราก็ต้องเช็คให้ได้ก่อนว่า อันนี้เป็นมิติ2คูณ2อันนี้ก็เป็นมิติ2คูณ2 <coughs> วิธีการเช็คก็คือวงในกับวงใน วงนอกกับวงนอกจะต้องมีค่าเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้น <coughs> จริงๆ เช็คแค่นี้ก็พอ คือวงในกับวงในตรงนี้ถ้าเท่ากันคำตอบจะได้เป็นมิติแบบองศาด้านนอกนะคะ ดังนั้นอันนี้วิธีการคูณก็คือแนว แถวอะคูณหลักแถวก็คือแนวนอนหลักก็คือแนวตั้ง อันนี้ก็จับคูณกันนะคะ ดังนั้นอันเนี้ย มันก็จะได้เป็น-1บวก2 0ลบ4ลบ2บวก2แล้วก็0ลบ4เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น1ลบ4 0ลบ4นี่คือค่าของ AB เฉยๆ ยังไม่ใช่ AB inverse นะ แต่พอเป็น inverse ใช่ไหม ค่าของ A คูณ B แล้ว inverse เนี่ยมันคือ1ส่วน det ของก้อนนี้ ซึ่ง det ของตัวนี้มันมีค่าเป็นลบ4ทะแยงลงได้ลบ4ทะแยงขึ้นได้0เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเป็น1ส่วนลบ4แล้ว A กับ D สลับที่กัน และอันนี้ก็จะติดลบหมายความว่าเครื่องหมายก็จะหายไป แล้วเราก็สังเกตที่ choice นะคะ choice เนี่ยมันจะไม่มีเศษส่วนก้อนนี้อยู่ข้างหน้าเลยนั่นหมายความว่าเขาเอาเข้าไปกระจายก็คือเอาเข้าไปเป็นตัวส่วนของทุกตัวที่เป็นเมทริกซ์ตรงนี้ ดังนั้นนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็น เดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะเป็น-1 0เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ๋อต้องไม่ใช่-1เพราะว่าลบเจอลบตรงนี้มีค่าเป็นบวกก็จะได้เป็น1แล้วก็เนี้ยเป็น0อันนี้เป็น-1แล้วก็ลบ 0.25 ซึ่งถามว่าตรงกับ choice ข้อไหนก็คือ choice ข้ององู เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบงองูได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 12เขาบอกว่าให้ A กับ B นะคะ เป็นเมทริกซ์ขนาด2คูณ2แล้วก็ให้หน้าตามาเหมือนเดิมเลยคือ 2A ลบ B เป็นตัวนี้ แล้วก็ A ลบ 2B เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ถามว่า det ของก้อนเนี่ยทั้งก้อนเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะเพราะฉะนั้น เราก็มาแก้สมการเหมือนเดิมนะคะ อันนี้พี่อ้อมก็จะทำแบบเดิมนะ ก็คือทำ A ให้เท่ากันก็จะได้เป็น 2A นะคะลบ 4B ก็คือคูณ 2 ทั้งสมการ อันนี้ก็จะเป็นลบ10ลบ16 8 แล้วก็0นะคะ ดังนั้นก็จะได้ว่า 2A เท่ากันเสร็จปุ๊บนะ พี่อ้อมก็จะเอาสมการที่1นะคะ อันนี้ให้เป็นสมการที่1แล้วอันนี้ให้เป็นสมการที่2เอาสมการที่1ตั้งนะคะ ลบออกด้วยสมการที่2เพราะฉะนั้น 2A กับ 2A ก็ลบไปหายไปเลยนะคะ แล้วก็ลบ b ลบกับลบ 4b ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็น 3b แล้วก็ลบ4ลบลบ10ก็จะมีค่าเป็น6ลบ4ลบกับลบ16ก็จะมีค่าเป็น12 5ลบกับ8ก็จะได้เป็นลบ3แล้ว6ลบกับ0ก็จะมีค่าเป็น6นี่คือค่าของ 3b เพราะฉะนั้นถ้า b เดียวก็ย้าย3ไปหารก็จะมีค่าเป็น2ลบ1 4 2นี่คือค่าของเมทริกซ์ B นะคะ อันนี้คือค่าของเมทริกซ์ B <coughs> พี่อ้อมก็แบ่ง ต่อไปนะคะ ต่อไป พอได้ b เสร็จแล้วนะคะ เนื่องจากว่าพอเราได้ b แล้วเนี่ยพี่อ้อมจะเอามาแทนในสมการที่ 1 เพราะว่า 2a ลบ b เท่ากับก้อนนี้ ถ้าเราไม่อยากให้ b อยู่ฝั่งนี้ก็แค่ย้าย b ไปบวกกับก้อนนี้ นั่นหมายความว่า 2a ของพี่อ้อมนะคะ ก็เกิดจากก้อนนี้กับก้อนเนี้ยบวกกัน เพราะฉะนั้นลบ4บวก2นะคะ ได้เป็นลบ2ลบ4บวก4ได้0 5บวกลบ1ได้4 6บวก2ได้8เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ a อย่างเดียวเนี่ยก็แค่ย้าย2อ่ะไปหารเฉยๆ ก็จะมีค่า a เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น b อันนี้เป็น a นะคะ แล้วโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามหาว่า det ของอ่ะเหมือนเดิม ขอแบ่งโซนก่อน โจทย์ถามว่า det ของ a กำลัง4แล้วก็ b inverse เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้นะคะเราก็จะใช้คุณสมบัติของ det ก็คือกระจาย det เข้าไปจะได้เป็น det ของ a กำลัง4นะคะ คูณกับ det ของ b inverse อ่ะ det ของ a กำลัง4นะคะ คูณกับ det ของ b inverse เพราะฉะนั้นอันนี้พี่อ้อมก็จะแยกออกมาแบบนี้ คือให้เราหา det ของ a เนี่ยทั้งหมดยกกำลัง4แล้วก็คูณกับ 1 ส่วน det ของ b นะคะ ดังนั้นอ่ะมาดูกัน det a ยกกำลัง4 det a ก็คือทะแยงลงได้ลบ4ใช่ไหมลบทะแยงขึ้นก็คือ0เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเป็นลบ4มันก็จะได้เป็นลบ4ยกกำลัง4คราวนี้มาหา det ของ b บ้าง det ของ b ก็ทำเหมือนเดิมนะคะทะแยงลงได้4ลบกับทะแยงขึ้นตรงนี้ก็เป็นลบ4 4ลบลบ4นะคะ มีค่าออกมาเป็น8ก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน8เพราะฉะนั้นลบ4กำลัง4เนี่ยก็คือ4คูณกันทั้งหมด4ครั้งถูกไหมเป็น4 4 4 4แล้วก็คูณกับเศษ1ส่วน8นะคะ ดังนั้นอันนี้ตัดกัน4 4 16อันนี้ตัดกันได้2เพราะฉะนั้น4 4 16 16คูณ2ตรงนี้นะคะ มีค่าออกมาเป็น32เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ32ก็แค่นี้เลยนะคะ แค่นี้ ต่อไปนะคะ ข้อที่13เนาะเขาบอกว่าให้เมทริกซ์ A หน้าตาแบบนี้เมทริกซ์ B เมทริกซ์ C นะคะ แล้วก็ถามว่า det ของ 2A transpose บวก BC กำลัง2บวก B transpose C อะไรแบบนี้ทั้งก้อนนะคะ ถามว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะพี่อ้อมก็จะหาค่าแบบนี้เนาะคือ 2A transpose เนี่ย อันนี้ถ้าเราเอา A transpose มาคิดนะคะ มันก็แค่สลับเนาะเป็น 0 1 แล้วก็ 0 1 แบบนี้นะคะ ดังนั้น 2A transpose ก็จะได้อ่ะ 2A transpose บวก BC กำลัง2บวก P transpose B อ่ะบวก B transpose C นะคะ 2A transpose อันนี้พี่อ้อมขอ 2 เข้าไปคูณเลยนะ มันก็จะได้เป็น 0 2 0 2 ถูกไหมคราวนี้เราลองมาแอบทดของ C กำลัง2บ้าง C กำลัง2ก็คือ <coughs> c คูณกันแบบเนี้ยสองครั้งถูกไหมหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แถวคูณหลักก็คือ แนวนอนนะคะ คูณแนวตั้ง ก็จะมีค่าเป็น1ลบ0ถูกไหมแล้วก็ลบ1ลบ2 0บวก0แล้วก็0บวก4อันนี้คือค่าของ c กำลังสองนะ คราวนี้ b เนี่ยมันคือ1 0 1 0อันนี้ก็จะเป็น1 0ลบ3 4คราวนี้ b transpose b transpose คือ1 1 0 0คูณกับ c ก็คือ1 0ลบ1 2ปึ๊บไอ้ก้อนเนี้ยไม่มีปัญหา อันนี้พี่อ้อมขอ copy paste เลยนะคะ ก็คือลากลงมาเลย หน้าตาแบบนี้นะคะอ่ะคราวนี้คูณบ้าง แนวนอนก็คือตรงเนี้ยคูณกับตรงนี้นะคะ ก็จะมีค่าเป็น1บวก0ลบ3บวก4 0บวก0แล้วก็0บวก0อีกก้อนหนึ่งนะคะ ก็เหมือนเดิมแนวนอนคูณแนวตั้งนะคะ ก็จะได้เป็น1บวก0ลบ1บวก0 1บวก0แล้วก็ลบ1บวก0เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น0 2 0 2บวกกับ1 0 1 0บวกกับ1 1ลบ1ลบ1นะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาทั้งหมดเนี่ยนะคะ มารวมกันตำแหน่งเดียวกันก็บวกกันเนาะ0บวก1บวก1ตรงนี้ก็มีค่าเป็น2 0บวก1ลบ1ตรงนี้ก็มีค่าเป็น0 2บวก0บวก1ตรงนี้ก็มีค่าเป็น3และ2บวก0ลบ1ก็มีค่าเป็น1นะคะ ดังนั้นค่า det อันนี้เป็นแค่การหาค่าของเมทริกซ์เฉยๆเนาะ ดังนั้นเราจะเอามาหาค่า det นะคะ ก็จะได้ว่า det ก็จะมีค่าเท่ากับ2คูณ1ลบ3คูณ0สุดท้ายนะคะ ก็จะมีค่าเป็น2ตอบช้อยข้อคอควายนะคะ ต่อไปข้อ 14 บอกว่าให้ a b c d นะคะ เป็นจำนวนจริง แล้วก็บอกว่าถ้าหน้าตาสมการเป็นแบบเนี้ย ถามว่า b บวก c นะคะ มีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะตำแหน่งเดียวกันนะมาเปรียบเทียบเป็นสมการเนาะ อย่างอันนี้ก็คือเอา 3 เข้าไปคูณนะคะ ดังนั้นอันแรกพี่อ้อมจะหาค่า a ให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ 1 1 นะคะ ก็จะได้เป็น3คูณ5กำลัง a เท่ากับ5กำลัง a บวก4นี่คือตำแหน่งที่ 1 นะก็เอาตำแหน่งนี้มาเปรียบเทียบนะคะเนี่ย3คูณ5กำลัง a เท่ากับ5กำลัง a บวก4อ่ะทำยังไงต่อ พี่อ้อมก็ให้น้องๆสังเกตตรงนี้ อันนี้เรามี5กำลัง a ทั้งหมด3ครั้งถูกไหมอันนี้เรามี5กำลัง a แค่ครั้งเดียวย้ายไปไว้ฝั่งเดียวกันนะคะ คือย้ายไปลบออก ก็จะเหลือแค่2เนี่ยคูณ5กำลัง a เนี่ยแค่ แค่นี้มีค่าแค่นี้เลยนะคะ แล้วก็ได้ว่า5กำลัง a เนี่ยเท่ากับ2เนี่ย จะย้ายไปไหนต่อก็ไม่ได้ถูกไหมถ้าอย่างนั้นทำยังไงดี2คูณอะไรมีค่าเป็น4แสดงว่าก้อนเนี้ยเป็น2แต่ว่าหน้าตาสมการแบบนี้มันแปลกประหลาดไปอ่ะเอาอย่างนี้พี่อ้อมขอทำแบบนี้ก่อน3คูณอ่ะเดี๋ยวนะพี่อ้อมขอสร้างสมการก่อนนะคะทำให้ชัดเจนเนาะก็เป็น3คูณ5กำลัง a แล้วก็เป็น 3b ตรงนี้ก็เป็น3คูณ2กำลัง c แล้วก็เป็น 3d นะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะอันนี้พี่อ้อมขอเอามาบวกกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็น5กำลัง a บวก4แล้วก็5กำลัง a บวก b แล้วก็บวก6แล้วก็เป็น d ลบ1บวก2กำลัง c แล้วก็ 2d บวก3อ่ะอันไหนน่าจะแก้ได้ง่ายสุด ถ้าเขาไม่ได้ใช้ต่อให้แก้ง่ายสุดก็เท่านั้นนะคะ อย่างอันเนี้ยกรณีเนี้ย 3d เท่ากับก้อนเนี้ยถามว่าได้ใช้ไหม ไม่ได้ใช้โจทย์ไม่ได้พูดถึงถูกไหมถ้าโจทย์ไม่ได้พูดถึงก็ไม่ใช้ก็ได้ แต่ว่ามันก็จะพามาโยงหาสมการนี้ต่อเนี่ยสมการเนี้ย ที่มีทั้ง c มีทั้ง d อ่ะถ้าอย่างนั้นหาก็ได้ เราก็ลองมาเปรียบเทียบดูนะคะ จากที่เขาบอกว่า 3d เนี่ยเท่ากับ 2d บวก3ดังนั้น d เดียวก็มีค่าเป็น3เพราะฉะนั้นสมการสีเขียวเราเอาไปทำอะไรต่อได้ สมการสีเขียวตรงนี้ที่เราไฮไลท์ก็จะมีค่าเป็น3คูณ2กำลัง c เท่ากับ d d ก็คือ3ใช่ไหมตรงนี้พี่อ้อมแทนค่าเลยนะ3ลบ1ก็มีค่าเป็น2ก็เป็น2บวก2กำลัง4อันนี้สมมตินะ สมมติพี่อ้อมกำหนดให้ก้อนเนี้ยนะคะ เป็นตัวแปรอันใหม่เป็น a แล้วกันอ่ะเป็น x แล้วกันก็เป็น 3x เท่ากับ2บวก x ดังนั้น x เดียวอ่ะดังนั้นย้ายไปรวมกับฝั่งนู้นก็จะได้เป็น 2x เท่ากับ2แล้ว x ก็จะมีค่าเป็น1แต่เนื่องจากว่าเราแทน x เป็น2กำลัง c ใช่ปะแต่ x เนี่ยเท่ากับ2กำลัง c ดังนั้น2กำลังอะไรมีค่าเป็น1อ่ะ x เนี่ยมันมีค่าเป็น1 2กำลังอะไรมีค่าเป็น1ก็คือ2กำลัง0นั่นหมายความว่าเราก็ได้ค่าเพิ่มแล้วก็คือ c เป็น0อ่ะพอได้ c เป็น0เสร็จแล้วไปทำอะไรต่อ แสดงว่าตอนนี้อ่ะเราได้ตรงนี้ละ เนี่ยถูกไหมเพราะเขาถามหา b บวก c อ่ะต่อมานะคะ ถ้าเราอยากจะได้ค่า b เนี่ยสังเกตไหมว่า b เนี่ยมันก็ติดปัญหาตรง a ถูกไหมดังนั้นพี่อ้อมก็จะหา a ต่อนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นลากยาวมาเลย ก็จะได้สมการว่า3คูณ5กำลัง a เนี่ยเท่ากับ5กำลัง a บวก4เพราะฉะนั้นถ้าพี่อ้อมย้าย5กำลัง a ตรงเนี้ยไปลบกับฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเหลือแค่2คูณ5กำลัง a เท่ากับ4อย่างเดียวถูกไหมเพราะย้ายอันนี้มาลบมันก็เหลือ4อย่างเดียว นั่นหมายความว่า5กำลัง a ของพี่อ้อมก็จะต้องมีค่าเป็น2แต่ถามว่าจำเป็นว่าต้องหา a ไหมไม่ต้องนะคะ เราก็แทนค่าแค่ว่า5กำลัง a เป็น2เพราะ2คูณ2ก็ได้เป็น4นะคะ ดังนั้นอ่ะพี่อ้อมก็จะหาค่า b ค่า b ก็มาจาก 3b เท่ากับ 5กำลัง a บวก b บวก 6 ซึ่ง b เนี่ยอยู่ฝั่งนี้เป็นบวกถ้าย้ายไปไว้ฝั่งนู้นก็ติดลบก็จะเหลือแค่ 2b ถูกไหมเรา 5กำลัง a มีค่าเป็น2บวก 6 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีค่าเป็น 8 b เดียวก็จะมีค่าเป็น 4 เพราะฉะนั้น b เป็น 4 แล้ว c เป็น 0 นะคะ จะได้ว่า b บวก c เท่ากับ b เป็น 4 c เป็น 0 รวมกันก็จะมีค่าเป็น 4 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จบเลยแค่นี้นะคะ คือไม่ต้องหาค่า a เพราะเขาไม่ได้ถาม เรารู้แค่ว่าทั้งก้อน 5กำลัง a มันมีค่าเป็น 2 แค่นี้พอนะคะอ่ะไปต่อนะคะ ข้อ 15 เขาบอกว่าให้ a หน้าตาเมทริกซ์เป็นแบบนี้เลย b แล้วก็ก้อนนี้นะคะ คือสิ่งสำคัญมันน่าจะเป็นก้อนนี้แหละ ก็คือ a inverse คูณ b คูณ a นะคะ เท่ากับลบ2 0 0 4 ก็เลยถามว่าแล้วไอ้ x y z เนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่x y z นะคะ มันมีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพี่อ้อมจะกำจัดแบบนี้ก็คือเนื่องจากว่า a inverse เนี่ยคูณ b คูณ a เนี่ยมันมีค่าเป็นลบ2 0 0 4ถูกไหมลบ2 0 0 4เพราะฉะนั้นอันนี้พี่อ้อมจะเติม a inverse เข้าไป แล้วฝั่งนี้ก็เติม a inverse เข้าไป ดังนั้นเรามาหา a inverse รอสำรองไว้เลย เนื่องจากว่า a ของเราอะหน้าตาเป็นแบบเนี้ยก็คือ1 1 1ลบ1นะคะ ดังนั้นก็จะได้ว่า a inverse เนี่ยคือ1ส่วน det อันนี้ก็คือลบ1แล้วลบอีก1 det ก็จะได้เป็นลบ1ลบอีก1ก็จะเป็น1ส่วนลบ2 AD สลับที่กันคือลบ1 1แล้วอันนี้ก็ติดลบนะคะ เป็นลบ1ลบ1ลบ1 1อ่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเนื่องจากว่า a คูณ a inverse อ่ะมันจะมีค่าเป็น i ซึ่งเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์มันก็จะหายไปถูกป่ะมันก็จะได้เป็น a inverse คูณ b เพราะฉะนั้นอันนี้พี่อ้อมก็จะคูณลบ2 0 0 4อันนี้ถ้าจับเอา2เข้าไปนะคะ มันก็จะได้เป็น 0.5 0.5อ่ะเป็น1ส่วน2ดีกว่าเนาะก็จะได้เป็นเอาอะไรดีอ่ะเป็น1ส่วน2แล้วกัน1ส่วน2 1ส่วน2 1ส่วน2แล้วก็ลบ1ส่วน2ดังนั้นอ่ะจับคูณเข้าไปก็จะได้เป็นลบ1บวก0ลบ1บวก0 0บวก2แล้วก็0ลบ2ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพราะฉะนั้นผลลัพธ์อันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นลบ1 2ลบ1ลบ2นี่คือค่าของเนี่ยจาก a inverse คูณ b คูณ a นะคะ ก็จะเหลือแค่ a inverse b เพราะฉะนั้นเขาถามหาเมทริกซ์อะไร เขาถามหาเมทริกซ์ B ถูกไหมเขาถามหาเมทริกซ์ B นั่นหมายความว่าเราจะต้องกำจัด A inverse ตรงเนี้ยออกไปให้ได้ แล้วทำยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นพี่อ้อมก็จะเอา A เนี่ยเข้ามาคูณด้านหน้า แต่ถ้าฝั่งนี้เอา A มาคูณด้านหน้า ไอ้ฝั่งเนี้ยก็ต้องเอา A มาคูณด้านหน้าเหมือนกันถูกไหมเพราะฉะนั้น A คูณ A inverse ตรงเนี้ยมันก็จะหายไป มันก็จะได้เป็น B ตัวเดียว อ่ะแล้วพี่อ้อมก็เอา A มาคูณไม่ใช่ A inverse นะเป็น A นะคะ ก็เป็น1 1 1ลบ1 1 1 1ลบ1 คูณกับลบ1ลบ1 2ลบ2เพราะฉะนั้นอ่ะ คูณกันที่เรียบร้อยก็เป็นลบ1บวก2ลบ1ลบ2ลบ1ลบ2แล้วก็ลบ1บวก2ก็จะได้เป็น1ลบ3ลบ3 1แต่นี่คือค่าของใครเป็นค่าของตัวแปรไหน เป็นค่าของตัวแปร x y y z ซึ่งเห็นไหม y ของเราเนี่ยมันก็มีค่าเท่ากัน คือมันต้องมีค่าเท่ากันอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นตัวแปรเดียวกันถูกไหมแต่โจทย์ไม่ได้ถามว่า x y z มีค่าเท่าไหร่จะถามว่า x คูณ y คูณ z อ่ะ x คือ1 y คือลบ3 z คือ1นะคะ เพราะฉะนั้นจับคูณกันมีค่าเป็นลบ3ลบ3ก็คือช้อยข้อกอไก่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งข้อนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 16 บอกว่ากำหนดให้ x นะคะ เป็นเมทริกซ์ที่สอดคล้องกับสมการ แล้วก็ถามว่าก้อนนี้เลยทั้งก้อนปึ๊บ ตัวแปรของเราติดปัญหาตรงไหน ติดอยู่ที่เดียวค่ะ คือค่า x เพราะฉะนั้นเรามาแก้สมการหาค่า x ให้ได้ แล้วก็ หา det ก็แค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นนะคะ ไอ้ x บวก x transpose เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอก ปัญหามันคือ x มีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอันนี้พี่อ้อมก็จะหาฝั่งขวาก่อน อันนี้ก็คาฝั่งซ้ายไว้สวยๆก่อนนะคะ บวกกับ 4x คราวนี้หลักการคูณคืออะไร แถว คูณหลักถูกไหม อันนี้มันเป็นมิติแบบ2แถว3หลักกับอันนี้3แถว2หลัก เพราะฉะนั้นคำตอบมันก็ต้องเป็น2แถว2หลัก คือวงในเท่ากันแต่คำตอบจะได้เป็นคู่นอกนะคะ เป็นวงนอก เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่1ก็คูณกับตำแหน่งที่1ก็จะได้เป็น6บวก1บวก6 4บวก4ลบ2 0บวก1ลบ9และ0บวก4บวก3ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็คาไว้เหมือนเดิมไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน6บวก6บวก1ตรงนี้มันก็จะได้เป็น13อันนี้ก็จะได้เป็นลบ8นะคะ อันนี้เป็น6แล้วก็อันนี้เป็น7ดังนั้นนะคะ ย้ายอีกเมทริกซ์หนึ่งตรงนี้ ก็คือย้ายมาลบกับอันนี้ เพราะฉะนั้น13ลบ1ตรงนี้มีค่าเป็น12 6ลบลบ2ก็กลายเป็น8ลบ8ลบ4เป็นลบ12และ7ลบ3ตรงนี้มีค่าเป็น4นี่คือค่าของ 4x ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้ x เดียวอันนี้พี่อ้อมขอขยับ อยากจะได้ x เดียวทำยังไง เพราะว่าตอนนี้ตัวที่เป็นปัญหาคือเลข4ตรงนี้ เราก็แค่ย้ายไปหากับอีกฝั่งหนึ่งเฉยๆ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น3 2ลบ3 1นี่คือเมทริกซ์ x แต่ถามว่าโจทย์ต้องการค่าของ x ไหมไม่นะคะ โจทย์อยากได้อะไรแล้วก็มากระจายตรงนี้ โจทย์บอกว่าโจทย์อยากได้ det ของ 2x transpose คูณกับ det ของ x บวก x transpose เพราะฉะนั้น x transpose มีค่าเท่าไหร่ x transpose เนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะ แบตหมด <laughs> แบต pencil หมดสักครู่นะคะ อ่ะเรามาหา x transpose กันก่อนเนาะเพราะ x เรามีแล้วถูกไหมอ่ะโอเค เรามาหา x transpose กันนะคะ transpose ก็คือการหมุนเนาะการสลับนะคะ จาก 3 2ลบ3 1ก็สลับมาเป็น 3 2ลบ3 1แบบนี้ คือเมื่อกี้พี่อ้อมอ่านเป็นแนวนี้ อันนี้พี่อ้อมก็มาเขียนเป็นแนวตั้ง ก็คือสลับกันแค่นี้เลยนะคะ ดังนั้นโจทย์ต้องการ det ของ 2 x transpose ใช่ไหมจริงๆ ตรงนี้เราสามารถย้อนกลับไปใหม่ได้ คือดึง 2 ออกเป็น 2 det ของ x transpose นะคะ ดังนั้นเราก็มาหา det ของ x transpose เพราะฉะนั้นทะแยงลงก็คือ 3 ลบกับทะแยงขึ้นก็คือลบ6ก็จะมีค่าเป็น 9 นั่นหมายความว่าก้อนนี้ทั้งก้อนนะคะ2คูณ9เนี่ยก็จะมีค่าเป็น 18 เพราะว่าเรามี 2นำหน้าด้วย แต่ตอนที่เราหาตรงนี้มันไม่มีเลข 2 เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็มาหาต่อ x บวก x transpose นะคะ ดังนั้นก็จะได้ว่าอ่ะ x บวก x transpose x คือตัวนี้ x transpose คือตัวนี้นะคะ ดังนั้นจับบวกกันก็จะได้เป็น 6ลบ1ลบ1แล้วก็ 2 เพราะฉะนั้น det ก็จะเท่ากับ 12ลบ1ก็มีค่าเป็น 11 นะคะ ดังนั้นโจทย์ถามว่าทั้งหมดเนี่ยรวมกันนะ มีค่าเป็นเท่าไหร่แต่ว่าข้อนี้นะคะ มันไม่มี choice เนาะเพราะว่า det จริง ๆ ของทั้งหมดนะคะคำตอบเนี่ยเราจะต้องเอา 18 นะคะ คูณ 11 นะ มีค่าออกมาเป็น 198 นะคะ ต้องเป็น 1อ้ออันนี้พี่อ้อมขออภัยนิดนึงนะคะ พี่อ้อมลืม พี่อ้อมจะต้องเอา 2 เข้าไปคูณก่อนนะคะ ตรงเนี้ยพี่อ้อมจะต้องเอา 2 เข้าไปคูณก่อน มันจะต้องไม่ใช่ 18สมมติพี่อ้อมเอา 2 เข้าไปคูณนะคะ 2x transpose นะคะ ตรงนี้ก็ต้องได้เป็น 6 4ลบ6 2 เพราะฉะนั้นค่า det เนี่ยมันจะเป็น 12 ลบกับลบ 24 นะคะ มันจะต้องมีค่าเป็น 36 ไม่ใช่ 18 นะคะ ขออภัยนะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เหมือนเดิม x บวก x transpose อันนี้เท่าเดิมนะคะ ก็คือจับรวมกันก็จะได้เป็น 6ลบ1ลบ1แล้วก็ 2 นะคะ ดังนั้น det อันนี้ก็จะเป็น 12ลบ1เท่ากับ 11 ดังนั้นนะคะคำตอบของข้อนี้ก็คือ 36คูณ11 นะคะ มีค่าเป็น 396 แต่ว่ามันไม่มีใน choice นะคะ ขออภัยด้วยมาก ๆ เลยนะคะ ลืม